สวัสดีค่ะ
ดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ คณะนักวิจัยของเราได้เริ่มทำปฏิบัติการเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลในร่างกาย เพื่อให้เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพของเราอย่างครบวงจร โดยที่มีคณะนักวิจัยที่เข้ามาร่วมทำงานจากหลากหลายสาขาวิชาการนะครับ เช่นมีมีเคมีอินทรีย์จุลชีววิทยาเภสัชวิทยาชีวเคมีเป็นต้น แล้วเราก็มีได้ทำงานร่วมกับศาสตราจารย์ทางภูมิคุ้มกันวิทยาอันดับหนึ่งของแผ่นดินนะครับ คือที่อยู่ที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะฮะแล้วจากการทำงานร่วมกันตรงนี้ เราก็ยืนยันความรู้ดั้งเดิมของเราว่า ธรรมชาติก็คือสิ่งที่สร้างเม็ดเลือดขาวให้ดูแลสุขภาพด้วยการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะครับอาจารย์
ค่ะ ก็การปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลของเม็ดเลือดขาวมีประสิทธิภาพสูงก็เพราะว่าเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเรานี้มีเยอะมากนะคะผู้ชายมีถึง สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้าน ส่วนในผู้หญิงก็อาจจะมีประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชาย เม็ดเลือดขาวเหล่านี้สื่อถึงกันอย่างรวดเร็วผ่านปฏิกิริยาลูกโซ่ของสารสื่อกลางที่หลั่งออกมา
ครับ
เพื่อให้ทำงานร่วมกัน
ครับ
เม็ดเลือดขาวนี่เราจะแบ่งตามหน้าที่ของมันเป็น สาม กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือพวก phagocyte Natural Killer Cell Cytotoxic T Cell ทำหน้าที่ทำลายเชื้อโรคหรือสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย เช่นเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกแล้วก็มะเร็ง ส่วนกลุ่มที่สองก็คือ B cell และ Plasma Cell ทั้งสองเซลล์นี้จะสร้างภูมิคุ้มกันต่อสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย กลุ่มที่สามเป็น T helper cell กลุ่มนี้จะส่งสื่อสัญญาณถึงเม็ดเลือดขาวในกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองให้ทำหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกาย
ครับ T helper cell เนี่ยนะครับ เราย่อว่า ที เอช cell นะครับ เมื่อถูกกระตุ้นด้วยเซลล์มะเร็ง เชื้อราแบคไวรัสและแบคทีเรีย มันก็จะกลายสภาพเป็น ที เอช หนึ่ง นะครับ ซึ่งจะหลั่งสารสองตัวนี้ออกมา แล้วก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตในร่างกายของเรา ให้ทำหน้าที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายคือเซลล์มะเร็ง ไวรัส เชื้อรา แบคทีเรีย นี่คือกลไกป้องกันตัวเองของ ที เอช หนึ่ง แต่ในกรณีนี้มี ที เอช หนึ่ง มากเกินไปนะครับ ก็จะทำให้เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเอง อย่างเช่น โรคปลอดประสาทอักเสบ โรคหนังแข็ง โรคเบาหวานประเภทที่หนึ่ง เป็นต้นนะครับ
นอกจากนี้ ที เอช cell ยังปรับตัวให้เป็น ที เอช สอง
เมื่อถูกกระตุ้นด้วยสารก่อภูมิแพ้
เมื่อถูกกระตุ้นด้วยสารก่อภูมิแพ้แล้วก็พวกหนอนพยาธิ
และหนอนพยาธิ
ซึ่ง ที เอช สอง ก็จะหลั่งสารออกมาในกลุ่มนี้นะคะ แล้วก็สารกลุ่มนี้ก็จะไปกระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเม็ดเลือดขาวอีกชนิดหนึ่งก็คือ อีโอซิโนฟิล ให้ไปจัดการกับสารก่อภูมิแพ้แล้วก็หนอนพยาธิ แต่ยังไงก็ตามถ้ามี ที เอช สอง เนี่ยมากเกินไปก็จะก่อให้เกิดโรคต่างๆ โดยเฉพาะโรคภูมิแพ้ นอกจากนี้ก็มีโรคแพ้ภูมิตัวเอง เช่นข้อเข่าอักเสบ กระดูกพรุน
เยอะแยะเลยนะครับ
โรคช่องปากตับแข็งไทรอยด์นะฮะ
เยอะอ่าครับซึ่งอาการเหล่านี้เยอะมากเราไม่เคยรู้เลยว่ามันเกิดขึ้นจากต้นตอเดียวกัน
ค่ะ
นอกจากนี้ครับ ที เอช cell เนี่ยยังสามารถกลายสภาพเป็น ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่นักวิทยาศาสตร์เพิ่งจะเจอเมื่อปี สองพันแปด นะครับ
ค่ะ
ที เอช สิบเจ็ด เนี่ยมันหลั่งสาร interleukin สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง แล้วก็ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวอื่นๆ ให้ทำหน้าที่จัดการกับสิ่งแปลกปลอม แบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็งได้
อือฮึ
ก็เป็นเซลล์ที่ดีนะครับ แต่กรณีที่มันมีมากเกินไปนะฮะมากมากเกินไป มันก็จะมีปัญหาก็คือทำให้เกิดความรุนแรงของอาการแพ้ภูมิตัวเอง อย่างเช่นสะเก็ดเงิน ข้อเข่าอักเสบ เบาหวานประเภทที่หนึ่ง ลำไส้อักเสบหรืออุดตันเป็นต้นนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมี T อีกตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า T regulatory cell อันนี้ก็ จะหลั่งสาร interleukin ไนน์กับ interleukin สิบนะคะ สำหรับตัวนี้ก็เป็นไปตามชื่อของมันคือเป็นตัวควบคุม เพราะฉะนั้นมันก็จะควบคุมให้ระดับของ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง และ ที เอช สิบเจ็ด ที่มากเกินไปเนี่ย ลดลงไปนะฮะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นก็ควบคุมระบบภูมิคุ้มกันไม่ให้เกิดมากเกินไป ยังไงก็ตามถ้า T regulator มันมีเยอะเกินไปก็จะเกิดการ
มันมีมาก
ทำลายสิ่งแปลกปลอมเนี่ยได้ยากขึ้นเพราะปริมาณของที
มันไปไปควบคุม
เอช หนึ่งที เอช สองและทีเอชสิบเจ็ด
ควบคุมการสร้าง ที เอช หนึ่งที
ใช่ค่ะ
เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด ครับ แต่ท้ายที่สุดอาจารย์ นี่คือ
ค่ะ
บรรทัดสุดท้ายของภูมิคุ้มกันวิทยาล่าสุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ค่ะ
ก็คือภูมิคุ้มกันที่สมดุลในร่างกายก็เกิดขึ้นจากความสมดุลของ
ทีเอชหนึ่ง
ที เอชหนึ่งที
ที เอชสองที
เอชสองที
เอชสิบเจ็ดแล้วก็ T regulator
เอชสิบเจ็ดและก็ T regulator คราวนี้เราก็มาดูว่าความรู้เหล่านี้เรานำมาใช้อธิบายคุณภาพชีวิตของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรา แล้วมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นได้อย่างไร